ตอนจะงงว่า
สุดท้ายมันไหม้บ่หรือจั่งใด
ก็ บ่ใหม่ได้เหยียบใหม่
อืมไปเปลี่ยนอันใหม่เลย
เปลี่ยนใหม่มันก็ คุมเร็วมันบ่ได้มันก็ส่ำเก่าอะ
เราหน่วงไฟบ่ได้บ่เราไฟเอารีเลย์เอาไอ้ อิหยังวะไอ้ตัวไอ้ อิหยังอะมา drop ไฟลง
ใส่แล้วมันบ่ คือมันเป็น drop มันบ่ drop ไฟมันเป็น drop ความถี่มันเป็น แล้วบาดทีนี้มันเฮ็ดให้
กำลังบ่ได้บ่
มันมอเตอร์มันร้อนบัดนี้ เลยไหม้ตัวนั้นเมื่อวานน่ะ
โอ้แหลกจังวะ
สาเหตุมันน่ะมาสังเกตเบิ่งตัวใหม่นี่จั่งรู้จัก
อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวนั้นมันไปโหลดมันไปแบ่ง R
แม่น
อ่า
มันต้องไป มันต้อง ตัวไอ้กระแสไฟบ้านเขามันบ่รู้ว่ามัน คือกันกับบ้านเราว่าเพราะมันเป็นของกินเนาะจั่งว่า
มันก็หลักการเดียวกันล่ะพันขดลวดซื่อๆเนาะ
มันหลักการเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าบัดทีนี้มัน
ของจีน
ไปเฮ็ดให้ ไฟมัน
Made in China
แม่น ดอกว่าอยู่ในหั้นน่ะ
อืม เป็นตัวมันต่อตัวไปต่อแบบขนานมันบ่
ก็ต่อตามวงจรที่เขา ให้มานั่น
บ่คันต่ออนุกรมกระแสบ่ลดลงเดะ คันต่อแบบไปแทรกเข้าไปแบบอันนี้ซื่ออะ
วงจรมันให้มาจั่งซั้นน่ะมันก็ที่ไล่อินไล่เอาแค่นั้นเอง
บ่ อืม
เพราะว่าปองใดมันมีรูอยู่ส่ำนั้นบัดนี้
บ่หมายถึงการพ่วงไฟจับคันเราไปขนานมันจั่งสิไปแบ่งกระแสเดะ
ขนาดจัง
คือเรา
ตามหลักการ
แม่นมันหลักการซื่อซื่อดอกหวาแต่เราก็บ่รู้ใช้อีหลีจั่งใดบุ บ่คันโดยหลักคันมันอยู่ในเส้นเป็นอนุกรมอยู่กระแสมันบ่ลดไง
แม่น
มันไปเปลี่ยนแต่โวลต์มันไง แต่คันเกิดว่าเราไปต่อแบบค่อม ต่อค่อม อันหนึ่งอยู่นี่อันหนึ่งเข้า สายหนึ่งไปใส่กับอีกขั้วหนึ่งของหม้อแปลงจั่งซี้มันไปค่อมขนานกันอยู่เนี่ย มันจั่งสิมาแบ่งกระแสบัด เฮ็ดหยังเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ยวันเกิดวันเกิดนี่จะมันเล่นคักเล่นแน่เนาะ
หมุน แนวหยอดเขาว่ามันกัดเขาแตกหลายบ่วะ
ฮะ
กัดเขาแตกหลายบ่
เฮ็ดหยังก่อ
มันบ่ กัดเขาแตกหลายโพด
ตัดข้าวข้าวแตก ฟัดข้าว
บ่ไอ้ตัว หยอดนี่นะ
ตัวหยอดข้าว
เอามันหลาย
มันออกหลายโพด
บ่แม่นหมายถึงว่ามันถูกบดแหมบดให้มันเป็นเม็ดข้าวสารนะ
อ๋อ มันหนีบกันมันเบียดกันเข้าไปหั่น
แม่น
อืม
นี่แหละจุดอ่อนมันอยู่เดี๋ยวนี้
อืม มันไหลคันมันไหลเข้าไปมันบ่ส่ายนำมันก็เป็นจั่งซั้นแหละเราว่า นอกจากมันส่ายข้างเทิงให้เม็ดข้าวที่อยู่ข้างบนเนี่ยบ่ได้ถิ้มน้ำหนักลงมาหม้องเดียวแหม ให้มันเบี่ยงน้ำหนัก ไอ้ในแกน Y นำแหม บ่ให้มันกดลงมาตรงหั้นอย่างเดียวนะ ถ้ามันเบี่ยงนำนี่มันก็สิปล่อยให้ตัวนั้นมันหลุดลงมาง่ายๆแม่นบ่คือกับตัวสีขาวไอ้ตัวฟัดข้าวอะตัวอิหยังก่อ
เออ
อา
อ่อน
ประมาณนั้นเราคิดว่า
ต้อง แก้ไขใหม่หมดเลยแหละคันเป็นแบบนี้
น้อยมันอาจจะบ่แน่ก็ค่อยลองซะก่อน
อือ สิว่านได้บ่มื้ออื่นคันเป็น
ไว้นำมันโลดแหล้ว
แต่ว่ามันก็ แตก 100%สิแตกอยู่หว่าง 20% นี่แหละเบิ่งอาการดูเด่น
อืม20%ก็บ่เท่าใดดอกแต่การใช้งานจริงมันอาจสิ work นะเพราะว่า มันหมุนตลอดแหม คือมันบ่ได้หยุดชะลอแหม คือมัน
แม่นอยู่
คือการใช้งานของตัวทดลองซื่อๆนี่มันอาจสิ ปิดปิดหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวอันนี้การมันอาจสิเป็นจั่งซั้นเฉพาะตอนสตาร์ตจั่งซี้แหม
มันมีผลอยู่
อา
การหยุด ผลเลยแหละ
แม่น การสตาร์
เพราะว่าเม็ด
ตสตาร์ตไป แล้วมันก็น่าสิไปของมันบัดทีนี้เราว่า
Oh shit man ว่าไงวะ
มันอาจสิตึลึกตึลึกของมันไปตามระบบของมันก็ค่อยย่อยค่อยอิหยังออกมาปัญหามันอยู่ที่ว่าเราสิใส่ได้เต็มเลยเทื่อเดียวบ่เท่านั้นล่ะ หรือบางครั้งเราอาจสิใส่แค่ประมาณได้ครึ่งหนึ่งหรืออิหยังประมาณเนี้ยอาจจะ ที่น้ำหนักของเม็ดข้าวที่มันจะกดลงมาหม้องหั้นนะ ทดลองหาเอาแหล้ว อาจคิดว่าหม้องนี้อาจจะมีผลไงน้ำหนักของข้าวที่คันเราใส่หลายปั๊บมันสิกดลงไปไง
แม่น
อ่า แต่มันสิมีผลบ่เพราะว่าของโตมันเฮ็ดอยู่ในกระบอกที่เห็นไอ้มันต้องลงไปในกรวยนั่นแล้วจั่งหมุนไปไง
อืม
อืม
มันบ่เท่าใดเพราะว่าเพียงแต่ว่ามันมาถูกบดเป็นประสานนี่แหละ ตรงน้ำหนักนี่มันบ่เท่าใดแต่ว่าเพียงเขามันลงบ่ได้อยู่ในแนวนอนเสมอไปจังซี้นะ
คือ
มันบางมันก็ลงไปแนวตั้ง
มันทิ่ม คือร่องมันร่องมันแคบบ่ช่องให้โตมันน้อยบ่หรือจั่งใดวะคือมันพอดีเกินไปบางทีมันก็บ่มีหม้องให้
มัน
มันดิ้นได้เดะมันก็กลายเป็นบีบมันไงมันเลยบ่อัดเข้าไปหั้นน่ะ
จริงๆมันต้องปิดเปี้ยเลยนะนี่มันหลวมมันให้โตได้เปิดเลย
บ่
เปิด
บ่ต้องร่องรูมันแหมหมายตรงควานตรงที่ตัวควานแหม มีผลบ่หมายถึงว่า
ตกฟัน
บ่หม้องหลุมที่เม็ดข้าวจะลงไปหั้นน่ะ จังหวะการลงหม้องหั้นน่ะ
What the
นั่นแหละมันมีปัญหาอยู่หั่นแหละ
What
พอแต่มันลงไปปั๊บเวลามันหมุนรอบไปปั๊บมันก็สิไปเบียดหมู่มันบ่มีพื้นที่ให้มันบีบกันแหม
ชิบหายชิบหาย
อืม
ปกติมันสิมีระยะห่างของเม็ดข้าวอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะคันมันลงไปเม็ดสองเม็ดแล้วไปเต็มพอดีปั๊บนี่มันบ่มีหม้องให้เบียดอีกแล้วเวลามันหมุนไป บีบกันเองมันก็แตกกันบ่ล่ะ แต่คันเกิดว่ามันมีช่องที่รับพื้นที่หลายกว่านั้นน่ะคือระยะห่างของเม็ดข้าวที่บ่ทันได้มีจังหวะที่หมุนลงไปหม้องหั้นเนี่ยมันอาจจะมีที่ว่างที่ให้ตัวจังหวะที่มันหมุนเพื่อบ่ให้มันแตกมันหลบได้จั่งซี้แหม มันดิ้นหนีได้แหมคือมันมีที่ว่างที่มันสิ ดิ้นออกไปจั่งซี้แหม คิดว่าดอกหวา
นี่แหละมันเป็นปัญหาอยู่
แต่ว่าคัน มันแบบ บักเด้นดึกๆนำได้มันน่าสิ แบบหนึ่งว่ะโอ๊ยเว้ายากบ่เข้าใจมันคือกัน ต้องลองเอาไปใช้โลดแหล้วมันสิเป็นหยัง มาฮอดขั้นนี้แล้ว
คือคันปรับปรุงมันอยู่มันก็บ่ได้หว่านเลยปีนี้
โว้ยบ่ได้เฮ็ดแล้วมันต้องนำซะก่อนนำแบบนี้ซะก่อนไง เผลอๆมันอาจสิบ่ได้มีผลหยังปานใดก็ได้ แตกก็สิ
จาก
ปานใดเสียหายปานนั้นอยู่บ่
คันแตกมันก็สิบ่เกิดนะ
แม่นบ่
เม็ดใดแตกมันบ่เกิดเพราะจมูกมันถูก ออกไปแล้วนะหม้องจมูกมัน ที่มันสิงอกออกมาเป็นราก
อืม อืม ต้องลองเบิ่งซั้นแหล้ว อาจสิบ่หลายคือตัวว่าดอกคือเราว่ามันอาจจะมีผลเฉพาะตอนสตาร์ตน่ะเราว่า
แม่นบัดนี้เราก็หมุนแล้วมันก็หยุดเองเนาะ
อืม
หมุนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็หมุนเนี่ย
แม่น จังหวะเราแบบฟึดฟึดฟึดคือมันบ่ต่อเนื่องนะ แต่ว่าคันมันหมุนต่อเนื่องคิดว่ามันก็สิอีกแบบหนึ่งเราว่า
มันบ่ต่อเนื่อง อืม
อืม เออลองเบิ่งเอาล่ะ
เป็นแนวทางหมู่หรือจ่ายังว่าอยู่นี่เสียเอ้ย
เอ้ยมันอาจสิเป็นผู้กำกับพู้นแหล้ว <laughs> อย่าเพิ่งสรุปจนกว่าสิได้ไปใช้งานจริงน่ะ
ว่าสิว่าไสล่ะเม็ดข้าวคือบ่เห็นจักต้นว่าสิว่า
<laughs> เฮ้ย
บ้านไปเบิด6 7ดอกพู้นว่าสิว่า
<laughs>
จักต้นนะว่า
เออเผลอๆต้องติดกล้องส่องเบิ่งนำเด้ข้างหลังอะถ่ายภาพ อันนี้พร้อมเออ
จริงๆมันต้องจั่งซั้นแหล้วมันต้องวิจัยแหมเนาะ
แม่นติดกล้องส่องพร้อมพู้นล่ะ เออ
สิมีปัญหาอยู่ดอกเพราะว่าหนึ่ง ฮ้อนข้าวมันก็บ่สะอาด ปัญหาหลายตัวฮ้อนข้าวญ้อนมอเตอร์มันบ่ได้มันคุมบ่ได้มันเฮ็ดแนวบ่ได้
ไม่ก็คืออันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งดอกคันการใช้งานจริงเนี่ยคันเราสิไปอั่นร่อนข้าวอยู่บางทีที่เขาสิให้เราไปเฮ็ดให้ มันก็ทันได้ร่อนไว้ดอกมันก็ต้องเข้าใส่สอบเตรียมไว้แล้วมันก็จักอยู่ในสภาพใดเนาะ
อันนั้นบ่ได้ฮ้อนดอก
เออ คือการใช้งานจริงนี่คนก็สิเอาเข้าลงจากเล้ามาก็ไปโลดเดะเตรียมไว้แต่ปีกายแล้วว่าหมู่นี้จะเป็นข้าวพันธุ์จั่งซี้ อืม อาจสิบ่ใช่ปัญหาก็ได้ไปใช้งานจริงเพราะแต่รถมันได้กลิ้งแล้วมันอยู่ในสนามจริงมันกุเล็กกุเล็กเดะมันบ่ได้ ตั้งอยู่ซื่อซื่อเดะมัน เป็นสิยวกหน้ายวกหลังอยู่เดะคิดว่า
มันก็ควันลงไง
เออ
ตัวเนี้ย
มันอาจสิเป็นลงตัวไปเลยก็ได้ปัญหาอาจสิจบญ้อนสถานการณ์จริงก็ได้
ต้องไปลองจนว่าข้าวงอกเกิดขึ้นมาพู้นล่ะมันจั่งสิรู้
แม่น ลองเปรียบเทียบพู้นแหล้วกับไอ้ว่าเราใช้ข้าวแบบระบบหว่านปกติมือเรากับ อันนี้คันมันยังคุ้มกว่ามันก็ยังโอเคเดะล่ะ ให้ผลผลิตที่
แม่น
สมมุติว่าได้กระสอบข้าวส่ำกันมันอาจมีเสียหายกับการบดแต่ว่าผลผลิตออกมาได้ความห่างได้อิหยังที่ดีกว่ามันก็โอเคเดะล่ะ
<laughs>
แม่นบ่หั้น มันก็ต้องเบิ่งสรุปหลายหลายอย่าง สมมุติว่าเราหว่านมือนี่ห้าสอบจั่งซี้เราก็มาเฮ็ดอันนี้ห้าสอบจั่งซี้สมมุติว่าห้าสอบของเราเนี่ยมันอาจสิเสียหายไปกับการถูกบดแต่ว่าระยะห่างกับอิหยังมันกลับเป็นดีจั่งซี้มัน ก็คุ้มเดะล่ะมัน
แม่น
มันก็ บ่มีผลไงมัน ชดเชยอยู่แล้วไง อืม เพราะบางครั้ง เราเอาข้าวลงไปซะเต็มๆเลยสมัยเราหว่านมือแม่นบ่ล่ะ หม้องใดกองก็กองอวกยอกจั่งซี้นะ
อืม
มันอาจสิ error กับหม้องหั้นมันก็ เฉลี่ยแล้วก็น่าโอเคอะ อืม เป็นหยังดอก
ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง เฮ็ดได้ปานนั้นก็สุดยอดแล้ว ขาย จดลิขสิทธิ์ภูมิปัญญาไว้พู้นล่ะ นอนท่ารับผู้ใดเอาไปใช้ผลิตแต่ละเครื่องมานี่ขอเลย 5%จ่ายมาเลย เงินเปิดบัญชีเงินไหลเข้ามารัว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 เลยอะ นอน
โอ้ย
ซื่อซื่อขา ขึ้นห้างอยู่ซื่อซื่อเงินก็เข้าบัญชีเนาะ
ย้านมันบ่เป็นคืออาเซียเว้านี่แหละ
ไม่สมมุติเว้าเล่นไปมันแม่นอีหลีเนาะ ไผล่ะบัดทีนี้นะ แต่ครูสลายังลาออกจากครูเนาะ
เอาไปเฮ็ดแนวอื่นเขาเอาเลยเหรอ
ฮ้วยครูสลานี่สุดท้ายเนี่ยเลาเป็นผอ.พู้นเดะ
อืม
อาเลาเป็นผอ.แล้วลาออกจากครูเดะเลามาอันนี้
อันนั้นก็ไปได้ดีนะไอ้เจี๊ยบอะ
ว้ายอันนี้ครูต้นคือกันล่ะเว้ยครูโสภณแต่กี้เลาก็สอนอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เลาไปนอนท่าให้เงินเข้าบัญชีไหลรัวรัวอยู่เรือนพู้นแหล้วบัดนี้
อืม
<laughs>
เอ้ย แนวได้เสียบเอ้ย
โอ๊ยเข้ามาร้อยเอ็ดเฒ่าพ่อใหญ่นั่นขี่รถมาว่าไอ้ ก๊อกน้ำเราแตกว่าซั้นอยู่ฝั่งพู้นเอายางไปหัดมันสิแตกได้จั่งใดวะอยู่ซื่อซื่อมันสิไปแตกได้จั่งใดคนบ่ไปซูนเราว่า
แม่นมันต้อง รถชนมีคนไปทุบไปตีไปบายมันนั่นแหละ
แหมเราก็บ่อยากเว้าหลายดอกว่าก็เลยว่าเออขอบคุณหลายหลายครับว่าหั้นมาบอกขี่จักรยานลอยลอยมาบอก เพิ่นเอายางไอ้อันนั้นไปมัดไว้แต่มันหั้นอยู่ฝั่งทางพู้นดอกฝั่ง หรือมันอาจสิเสื่อมสภาพด้วยกาวด้วยความร้อนอิหยังของมันน่ะ เออแต่มันหั้นอยู่ฝั่งหลังก่อนมิเตอร์ไง
มัน
ก็สิไปแจ้งประปาเขา
มันเสื่อมสภาพ มันนั่น จั่งใดล่ะ
มัน
คนไปซุนมันจั่งหลุดเด้คันคนบ่ซุนบ่หลุดเด้
โอ๊ยก่อนหน้านั้นมันก็มาเฮ็ด ไอ้นั่นไงเฮ็ดไอ้ อิหยัง
เออแม่นๆตัวนั้นก็สั่นสะเทือนใส่มัน
อาถนน แม่น โอ๊ยเบิ่งไปแล้วชีช้ำกะหล่ำปีกินที่เรามาตั้ง50 60เซน คูณ20เมตรไหม เล้าหลังหนึ่งอะ น้อยน้อย
อะไรกัน
เป็นหยังได้ร่องน้ำนะ
โอ๊ยร่องมันก็อยู่นอกบ้านแหล้วมันไหลมาแต่ปากซอยในซอยพู้นมันไหลออกเราคือเก่า อืม แต่ก็บ่เป็นหยังดอกวะ ก็กว้างดีอยู่หม้องหั้น ตามแม่มัน
ต้องไปคิดหยังดอกคิดหยังคิดหยังเครียด
เออ มีแต่คนอันนี้วะ ลำแม่มัน
อืม
ข้างหน้าก็สละไปหลายแล้วเด้ ข้างๆยังมาสอยอีก
อืม
เหลืออยู่ส่ำใดวะเหลืออยู่งานหน่อยๆนิดๆเท่านั้นจากเกือบงานเกิงหมดแล้ว
ไป
อืม
อืม ไปเรื่อยๆกินข้าวไปเลยเนี่ย
บ่แล้ว
ว่ายเอาแต่เวียกเถอะ
เป็น มันได้เก็บของเก็บนั่นเด้อเอาออกมาสะเต็มเดินเลยได้หยัง
เออเขามาเลยนี่มาเบิดบ่หรือมาผู้เดียว
ไปก็ยายโจ้มื้อเช้าไปแล่นไปคราวเดียวแล่นกลับเข้ามาไปซื้อมอเตอร์แล้วก็ฟ้าวออกมาเฮ็ดนี่แหละ
อืมซื้อไส
ตอนเที่ยงน่ะช่วงเที่ยง
บ่ไอ้ซื้ออยู่ไสหั่นน่ะได้อยู่ไส
ครับผม พู้นแหล้วร้อยเอ็ดอยู่ ร้านนี้หยังก็สอเรืองชัย
อืม จักอยู่แก่ใดบุ
เป็นแยกเลยแยกว่าปีเข้าไปในร้อยเอ็ดหม้องกกยาง กกยาง
ไปแถวไอ้เขากินก้อยนั่นน่ะ
เออ
อืม นึกบ่ออก สอเรืองชัยนะ
อืมน้อยมาอีก ครับ
เอาฟ้าวเฮ็ดซะคั่นเดี๋ยวบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนี่ยเดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแล้งเนี่ย
อ่ะโอเค
อ่าโอเคโอเคไปทางใดมื้ออื่นวัดเขาแม่นบ่
อื่นก็สิไปเซ็นซื้อแล้วก็สิไปว่านเขานี่แหละ
อืม อ่าโอเค ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ จะลงไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
ให้
อ่ะอยู่นี่แหละงั้นล็อกรถไว้
ครับ อืม อืมไปกดดิ โอเค มาหลังจากเงียบไปนานเนาะ